ขอเชิญ ผู้ปกครองของสามเณรทพัฒน์เกียรติสันติสุข น้องเณรกังฟู เชิญคัมภีร์และก็ จุดเทียน หน้า ธรรมาสน์ขอเจริญพร วางให้น้องเณรเลย ขอเชิญโยม จุดเทียนส่องธรรมเป็นลำดับต่อไป กราบอาราธนานิมนต์แสดงธรรมให้โยมฟังครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้จะได้แสดงธรรมเทศนา ในอัตตจินตนกถาน ว่าด้วยความ ของตน เพื่อประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศล บุญญาราศี ในการต่อไป เห็นประโยชน์อย่างไร เห็นประโยชน์อย่างไร ทำไมถึงอยากมาบวช ผมอยากบวชให้แม่ และผมก็อยากฝึกความอดทน ฝึกมีระเบียบวินัย ฝึกสมาธิ มาบวชฝึกอะไรได้บ้าง ฝึกสมาธิ ฝึกความอดทน ฝึกมีระเบียบวินัย ฝึกอยู่ร่วมกัน ประทับใจอะไรในการ บวช ประทับใจในการไปทัศนศึกษา ไปเที่ยววัดโพธิ์ วัดพระแก้ว วัดอรุณ อยากมอบบุญนี้ให้กับใคร พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย น้องตัวเอง และคนอื่นๆที่ผมรู้จัก
ขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
อยากขอบคุณพ่อแม่ครับ ที่เลี้ยงผมมาจนโตขนาดนี้ครับ ขอบคุณที่หาเงินมาเลี้ยงดูผมจนโตมาถึงขนาดนี้ครับ เอวังก็มีได้ฉะนี้
สาธุ